สวัสดีครับ วันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกหก เจอกับผมนะครับในเรื่องของ Geographic ของสงครามยูเครนกับรัสเซีย ความคืบหน้าไปถึงไหน และสงครามของฮามาสกับอิสราเอลซึ่งยิ่งใหญ่กว่าในขณะปัจจุบันนี้มีความคืบหน้าที่จะหยุด ในการให้ความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาได้มากแค่ไหน อยู่ที่อิสราเอลนะครับที่จึงจะ bomb อยู่ทุกวันระลอกระลอกแล้วระลอกแล้วจะมีคนตายเพิ่มมากยิ่งขึ้น และอยู่ที่การรวมตัวของชาติอาหรับทั้งหมดที่จะช่วยชาวปาเลสไตน์ไม่ว่าจะเป็นอิหร่านซาอุดิอาระเบีย จอร์แดน อียิปต์และทุกคนแม้แต่กาตาร์ ด้วยกันช่วยเหลือกันในการฐานะคนอาหรับด้วยกัน นี่แหละคือสิ่งที่อเมริกากับอิสราเอลต้องพึงคิดระวังให้ดี โดยเฉพาะปัญหาก่อการร้ายจะกลับเข้ามาใหม่โดยทั่วยุโรปกับอเมริกาแน่นอน เรามาดูตรงนี้เรื่องของ macro outlook กัน ในภาวะการลงทุนใน สอง เดือนสุดท้ายของปีนี้ ยี่สิบสาม ก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ใน สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องด้วย ยี่สิบห้า ที่เงินเฟ้อคงจะ maintain ต่อไป และปัญหาของอเมริกาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งยังคงแก้ไขอะไรไม่ได้ ในเรื่องของงบประมาณ budget นั้น ในการโซหาผู้ เป็นประธานรัฐสภาของอเมริกาก็ยังไม่ได้ในของริพับลิกัน นี่คือความหมายและการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปีหน้าเดือน November นั้นโจไบเดนที่จะเข้ามาแข่งก็ต้องแสดงศักยภาพผู้นำและก็ทำให้สงครามลุกล้ำใหญ่โตกันต่อไป เพื่อจะขายอาวุธสงครามให้กับชาวยิวไซออนนิสต์ที่จะบดขยี้ขายทุกอย่างที่ทำให้ธุรกิจต่างๆของเขาอยู่รอดได้ นี่คือภาพรวมของเชิงเศรษฐกิจทั้งหมดภายใต้การ ต่อกรและอำนวยของ อเมริกาต่อยุโรปที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนนั้นทำให้ยุโรปต้องพึ่งพา แก๊สถูกๆจากรัสเซียนั้นหายไปและ agriculture ทุกอย่างลดหายไปหมดที่ ภาษีน้ำมันเอ่ยทั้งภาษี agriculture แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ขาดแคลนและจำขึ้นเกือบเท่าตัว นี่คือต้นทุนอาหารโลก กลับมาดูตรงนี้ในของภูมิศาสตร์ ทางแถบเอเชียใต้นั้นหรือ Southeast Asia ทั้งหมดที่อยู่ในช่วงของทะเลจีนใต้นั้น ที่จะมีปัญหาระหว่าง อเมริกากับจีนในเรื่องของเกาะไต้หวันทำอย่างไร และการที่จะจัดเอเปกในเดือนหน้านี้ ถึงจะพยายามพบกับสีจิ้นผิงมาถกปัญหากัน เพราะจีนนั้นรู้ว่าอเมริกาปั๊มพันธบัตรออกไม่ได้ ก็ระบายพันธบัตรออกอย่างเดียว แล้วก็ขายสกุลดอลลาร์ออกให้หมดเปลี่ยนเป็นดิจิตอลหยวน digital currency ที่จะใช้จ่ายในท้องถิ่น ฉะนั้นไม่แปลกใจในรอบหลายสิบปีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่เคยพบ คณะผู้แทนของตัวแทน government ในเรื่องของพันธบัตรนะครับ ฉะนั้นได้เจอ พี บี โอ ซี ในการกำหนดนโยบายเชิง Financial ใน สอง ปีข้างหน้าหรือ ห้า ปีข้างหน้าต่อไปในอนาคตในกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะใช้ Domestic Pay มาทดแทนการส่งออกให้มันมั่นคงถาวรต่อไปในอนาคตเหมือนกับที่ตลาดสหรัฐอาศัย Domestic ที่อยู่ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จีนพยายามทำให้ สามจุดห้า ขึ้นมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สองพันยี่สิบห้า นี่คือภาพรวมนะครับฉะนั้นการกระตุ้นและการรักษาให้ household ต่างๆ ในเรื่องของ property ยืนอยู่รอดได้ ขณะที่อเมริกาต้นทุนแพงขึ้นนะครับ ตอนนี้ yield ของ interest ขึ้นไป แปดเปอร์เซ็นต์ การกู้ก็ต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ property ฉะนั้น property แน่นอนครับ ใน สอง ปีข้างหน้านี้ pricing น่าจะยังตกต่ำอยู่ เพราะขาดแคลนเงินทองของภาคประชาชนในการจะบริหารชีวิตอยู่และการใช้จ่าย และการมีงานทำต่อไปในอนาคตให้มีความมั่นคง นี่คือภาวะเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น ภายใต้ที่เงินเฟ้อยังอยู่ น้ำมันก็ยังสูงขึ้นอยู่ เพราะความขัดแย้งของ geographic และในเรื่องของ agriculture ที่ขาดแคลนอยู่ เช่นเดียวกันในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ต่างๆ ทำให้ขาดแคลนในการเพาะปลูก และราคาสินค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น นี่คือภาพรวม กลับมาดูportfolio ในการลงทุนให้ดีนะครับ สอง เดือนสุดท้าย ผมยังเชื่อว่าทุกคนที่เป็น long term fund manager และ hedging fund ทุกคนเกาะกระแสในเรื่องของสอง sector ใหญ่ๆ แน่นอนครับ ก็คือเรื่อง wellness healthcare เกาะซื้อสะสมทุกครั้งที่ correction แล้วก็กลุ่มเทคโนโลยี เอ ไอ ที่จะจำขึ้นในอุตสาหกรรม อี วี ญี่ปุ่นกำลัง launch อี วี จะโปรโมทเต็มที่ใน สองพันยี่สิบห้า เช่นเดียวกันเพิ่งจะเริ่มต้น แม้แต่เกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันซัมซุงทุกอย่างกำลังเกาะเรื่องสร้างแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ป้อนโรงงานแบตเตอรี่ให้กับยุโรปกับอเมริกาและไปทั่ว ขณะที่จีนนั้นปั๊มขายยอด อี วี ออกมาปีละ ยี่สิบ ล้านคัน มีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ ขณะเดียวกันของ เทสลาอีลอนขายในจีนได้ปีละ สี่แสน คัน ห้าแสน คันเท่านั้นเอง เห็นชัดว่าธุรกิจ อี วี ของจีนนั้นยิ่งใหญ่ แผ่ขยายไปทั่ว และกำลังมาเข้าสู่ประเทศไทย ไทยเรา บี โอ ไอ พยายามให้ทางเชิงภาษีกับเทสลาสิบห้า ปีดึงเขาเข้ามาลงทุน ทั้งในแบตเตอรี่ลงทุนในอินโดนีเซียอยู่แล้วจะเป็นคู่แข่ง และมาสร้างอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี เทสลาในเมืองไทย ขณะที่จีนเข้ามาฉางอันเซ็นสัญญากับวาเรียบร้อย และคงจะมีอีกบริษัทไม่ต่ำกว่าอีก ห้า แห่งของจีนก็จะเข้ามาตั้งโรงงานอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ก็ต้องใช้ Supply Chain Electronic ฉะนั้นนี่แหละครับเป็นจังหวะของเทคโนโลยี เอ ไอ ที่จะจำขึ้น หัวเว่ยก็พัฒนาให้ อาลีบาบากรุ๊ปก็พัฒนาให้กับ Cloud Center ต่างๆ ร่วมกับ True และเริ่มผลิตอุตสาหกรรมชิป semi เป็น Supply Chain Health Delta Hana เค ซี อี Qualcomm ได้ประโยชน์เต็มที่เก็บสะสมในขณะที่ สอง เดือนสุดท้ายนี้ก่อนที่จะเริ่มปีใหม่ปีหน้า แล้วเฟดนั้นต้อง cut ดอกเบี้ยอย่างช้าที่สุดในปลายปีหน้าแน่นอน นี่คือภาพของภาวะเศรษฐกิจโลกที่กำลังจะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ในปีหน้า อย่างเป็นอย่างช้าภายในสิ้นปีนี้จะกระตุ้นอย่างไง ภายใต้รัฐบาลเศรษฐาก็เช่นเดียวกันไอ้เรื่องจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเหรียญคอยนั้นคงต้องใช้เวลาต่อไปอีก หก เดือนถึงจะรู้ต้นปีหน้า นี่คือภาพรวมเชิงเศรษฐกิจของไทยนั้น การปลุก ให้การใช้จ่ายกระตุ้นมากยิ่งขึ้น ก็อยู่ที่นโยบายทั้งนั้น ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ การคอนโซลหมดรอบขาลงแล้วเป็นจังหวะแล้วก็ เป็น opportunity ครั้งสุดท้ายของ สอง เดือนสุดท้ายที่ตลาด Market จะ rebound ในไตรมาสที่ สี่ อย่างน้อย สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั่วโลกเป็นลักษณะนี้ของประเทศไทยนั้นก็น่าจะมีโอกาสเข้าไปจุดทดสอบใหม่ หนึ่งสามหกศูนย์ หนึ่งสามแปดศูนย์ น่าจะ bottom out ได้พอสมควร sector แบงก์เก็บให้ดี K-Bank ทุกอย่างกำลังประกาศหนึ่งออกมาแล้วและน่าจะดีต่อไปในอนาคต บี บี แอล ก็ดี เอส ซี บี ที่ถูกเทขายลงมากรุงไทยแบงก์ที่จะเป็น supply ต่างๆ ในเรื่องของแอปการใช้จ่ายของภาครัฐ นี่คือภาพรวมนะครับ ขณะที่ Healthcare ก็คือ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส ที่เราจะเป็น Wellness Center ของแถบนี้ทั้งหมดก็เก็บให้ดีเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกัน Supply Chain ป้อนอุตสาหกรรม อี วี และของเทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งหมด Delta Hana เค ซี อี ก็เช่นเดียวกันครับ เหมาะที่จะซื้อสะสมเข้าพอร์ตภายในสิ้นปี แล้วรอกัน rebound กลับในปีหน้าแน่นอน ขณะที่ ฮาน่านั้นขาย พี พี ห้าสิบเจ็ด บาท นี่ต่ำอยู่ ก็เป็นจังหวะซื้อสะสม ถูกกว่าพวก ยี่สิบห้า กองทุนที่ได้ซื้อ private placement ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น opportunity เช่นเดียวกัน กับดูให้ดีของ consumption ในการท่องเที่ยว จีนยังไม่ได้มาเที่ยวหรอกครับ เขาเที่ยวในประเทศมากกว่า นี่คือภาพรวม แต่อย่างน้อย sector consumption consumer ซี พี โอ ซี อาร์ ซี แล้วก็กลุ่มของโรงแรมก็เช่นเดียวกันปลายปีก็น่าจะมีการท่องเที่ยวเข้ามาได้ กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทย เป็นจังหวะซื้อสะสม เกาะ portfolio น่าจะทดสอบได้ในสิ้นปีที่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุด สวัสดีครับ